มาแล้วสวัสดีครับคุณทาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชโจ้
อ้าว
เดี๋ยวตอบคำถามนี้ก่อนที่จะไปอีกเคสหนึ่งนะคะ
เออ
ในไลฟ์จริงๆเราพูดเรื่องนี้กันเยอะนะ บ่อยด้วย
เรื่อง
ฝึก จูนจิตแล้วหลับบ่อย โค้ชมีคำแนะนำไหมคะ
เออ
จูนจิตแล้วหลับทุกครั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
โค้ชมีคำแนะนำไหมคะ
ควรมีคำแนะนำไหมคะ จูนจิต
ควรจะทำยังไง
ก็ ทำทุกพิธีที่คุณไม่หลับอ่ะ
<laughs> ค่ะ
อืม ก็ผมถามนิดนึงว่า คุณซื้อตั๋วเครื่องบินราคา200,000 บาทจะไปอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณต้องเดินทางออกจากเมืองไทย ตอน6 โมงเช้า
ค่ะ
คุณต้องตื่นประมาณสักตี 2หรือตี 3ใช่ไหมเออ คุณจะตั้งนาฬิกาปลุกไหม
ตั้งค่ะ
ถ้าคุณกลัวมันไม่ตื่นคุณจะตั้งกี่เรือน
โอ้โห ก็ต้องเผื่ออย่างน้อยสอง
ถ้าสองแล้ว200,000 นะ
ไม่
ตกเครื่องนี้จบเลยนะจะทำอะไรอีก
<laughs>
จะทำอะไรอีกครับ
อาจจะไม่นอนอ่ะอาจจะไม่นอนนั่งรอแต่อาบน้ำแต่งตัวรอ <laughs> ถ้ากลัวขนาดนั้นคืออาบน้ำแต่งตัวรอหรือไม่ก็ไปก่อนสัก3
<laughs> อ่า
4 5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งรอสนามบิน
ก็ถ้าลึกซึ้งที่สุดคือคุณให้ความสำคัญกับมันน้อยเกินไป
อืม
คุณทำในสิ่งที่คุณให้ความสำคัญกับมันน้อยเกินไป มันเลยไม่มีกำลังที่จะทำในสิ่งนั้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จะตอบว่า
ค่ะ
ทางตาหยิกแขนแต่สุดท้าย
<laughs>
พอเราได้รู้อะไรที่มันลึกกว่านั้นนะพาก็จะบอกว่า เขาให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นพอมันมีค่าน้อยเกินไป
อืม
เขาก็หลับ นี่คือจิต
ค่ะ อืม
ไอเราอยากดีอยากได้อยากดี แต่พอเจอในกระบวนการฝึกแล้วมันหลับก็แสดงว่าจิตเขายังไม่เห็นค่าทำยังไง โปรแกรมจิตฝึกจิตก็คือลุกขึ้นมาทำบ่อยๆแล้วหาทุกวิถีทางหาทุกวิธีทางที่คุณจะไม่หลับมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนี่
อืม ทำต่อ
แต่สุดท้ายถ้าพูดตรงๆถึงรากถึงแก่นมันเลย คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำน้อยไป
อืม
มันเลยพร้อมเลิกและกระบวนการที่ทำให้เราล้มเหลวไง ทำอะไรก็เลิกเร็วทำอะไรก็เลิกกลางคันมันก็ระบบจิตอันเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่ถามว่าถึงรู้ขนาดนี้แล้ว
อืม
พาก็เห็นตอนเราฝึกใหม่ๆผมก็หลับ เดี๋ยวก็งวกเงกเดี๋ยวก็หลับกันบ่อยหลับกันโอ้ยกว่าจะเข้าทะลุนู่นนี่นั่น
<laughs> หลับกันบ่อย <laughs>
มันถึงต้องมีปีที่2ไง
ค่ะ
มันถึงต้องมีปีที่3มันถึงต้องมีปีที่4จริงนะ
อืมจริง
ถ้าเกิดว่า มาทำกันชั่วประเดี๋ยวประดาวฝึกจิต30วันมาจูนกับโค้ชพาวครั้งหนึ่ง ผมถามจริงๆ คุณคิดหรือว่าผมจะเก็บค่าคอร์สแค่ 7,000 5,000
<chuckles> ค่ะ
เพราะแต่ละคนมาอยากได้เงินร้อยล้านพันล้านทั้งนั้นนะ
อืม
มาจูนกับโค้ชพาวทีหนึ่งเท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ 8,000 เท่าไหร่
8,990ค่ะ
มีคนลงคอร์สแบบคอร์ส30 วัน มีคนลงคอร์สนู่นนี่นั่นนะ
อืม
ได้เงินเป็นล้านนะ
ค่ะ
เขาคุ้มนี่ เพราะเขาลง 5,000 7,000 จริงไหม2คอร์สรวมกัน
จริง
10,000
ค่ะ
รวมจูนจิตกับโค้ชพาวยังไม่ถึง 30,000 เอาง่ายๆว่า ถูกกับ iPhone เครื่องที่ผมกำลังไลน์เนี่ย iPhone เครื่องนี้
<laughs> จริง
เกือบ 40,000 มันไม่เคยทำให้ผมตระหนักรู้เลยมันไม่เคยสอนผมเรื่องภูมิปัญญามันไม่เคยทำให้ผมมีชีวิตที่แบบมีความสุขทุกขณะจิต
อืม ค่ะ
แต่ผมจ่ายให้ iPhone เครื่องนี้ไปเกือบ 40,000 แล้ว
อืม
หน้าที่ iPhone เครื่องนี้ทำให้ผมได้ที่ผมปลื้มเข้ามาที่สุดคือมันทำให้การไลฟ์ของผมสวยขึ้นง่ายขึ้นสบายขึ้นจบมีแค่นั้นแต่ 40,000
<laughs>
แต่ 40,000 ของการทำให้ชีวิตมันนับแต่นี้มันคิดได้
อืม
40,000 ที่จ่ายไปแล้วมันได้เงินล้านบางทีมนุษย์ไม่แลก
ค่ะอืม
แต่พร้อมจะแลกกับ iPhone เครื่องหนึ่งอันนี้คือระบบจิตที่เราฝึกให้จิตคิดแบบนี้มันก็ได้แบบนี้ไง
อืม
แต่เราฝึกแบบนี้มาตลอดชีวิต จะมา30วัน90วันโอ้ย มันแค่เดินไปถึงปากซอย แต่บางคนก็บอกว่าเดินไปถึงปากซอย
ถูก
เมื่อไหร่จะถึงสักที ถึงแค่ปากซอยจะเอายังไง
<laughs>
ก็มันก็ได้แค่นี้ แต่ถามว่า ปากซอย อย่างพ่อผมตอนนี้เดินเองไม่ค่อยไหว
ค่ะ
โค้ชพาวเชื่อว่า คุณพ่อผมตอนนี้การได้ไปปากซอยนี่คือสวรรค์ของท่าน
อืม
เข้าใจไหมคือตอนนี้เดินเองไม่ค่อยไหวละเดินแล้วเหนื่อยเพราะปอดสมองไม่ค่อยโอเคจริงไหม
ค่ะ อืม
จากเมื่อก่อนนี้ปากซอยไม่เคยสำคัญเลยตอนนี้คุณพ่อผมทำไงก็ได้มันได้ไปปากซอยอะ
ค่ะ
มีความสุขมาก
<chuckles> ให้ได้ออกจากบ้าน <chuckles>
ใช่ แล้วปากซอยก็คือปากซอย
อืม
มันถ้าอยากไปไกลกว่านั้นก็เดินต่อมันจริงๆ การแสวงหาความจริงและความร่ำรวยมันเรียบง่าย ไม่ได้ซับซ้อนแต่มันเรียบง่ายเกินกว่าที่มนุษย์มันเคยชินกับการปรุงแต่งอะไรยากๆมันเข้าไม่ถึงความเรียบง่าย
อืม ค่ะ อืม
มันความเรียบง่ายของการกระทำ อยากรวยก็บอกตัวเองว่าอยากรวยก็ตรงไปตรงมา
ค่ะ
จริงไหม แต่ครั้น กูมีเงินอยู่แค่ที่พี่ก็เคยเป็นพาก็เห็นชีวิตพี่มา ก็เคยเป็น
ค่ะ
เคยทุกข์ยากเพราะความคิดตัวเองแท้ๆ
<chuckles>
แต่ตอนนั้นมันรู้ได้เท่านั้นจะให้พี่ทำมากกว่านั้นพี่ก็ไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
มันรู้เท่านั้นจริงๆนะไอ้คนข้างนอกบอกว่าโอ้พี่น่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็โอ้สำหรับข้าพเจ้าแล้วนี่มัน พูดไม่ออกกันว่ะ
อืม
จริงไหม
จริง
เนี่ยเรื่องก็เป็นอย่างนั้นแต่ตอนที่มันรู้แล้วมันยอมรับมันเร็วเลย
ค่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บมันเร็ว
ใช่
แต่เมื่อกี้ตอบว่ายังไงนะ
<laughs> นั่นแหละคำตอบอยู่ในนี้แล้วที่โค้ชโจเล่ามานะคะก็
อืม อืม
ทำต่อฝึกต่อฝึกไปเรื่อยๆค่ะถ้าเราเห็นคุณค่าถ้าเราเห็นคุณค่าว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราฝึกมันมีคุณค่าเราก็จะพยายามจิตก็จะพยายาม นะคะพยายามไปให้ได้พยายามทำให้สำเร็จพยายามไปให้ถึง
อืม
บางคนนะ
อืม
อย่าว่าแค่พอไปถึงปากซอยเมื่อไหร่จะถึงคะโค้ชเมื่อไหร่จะถึงคะโค้ชพอถามว่า จะไปไหนจะไปถึงให้ถึงไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะโค้ช <laughs> เมื่อไหร่จะถึงคะโค้ชถึงแค่ปากซอยแล้วอยากถึงไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะโค้ช <laughs> คือไม่มีเป้าหมาย ไม่มีเป้าหมายอะไร